สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เซอร์เกย์ นาริชกิน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียหรือ เอส วี อาร์ ประเมินสถานการณ์ระเบียบโลกใหม่ ว่าสหรัฐกำลังสูญเสียสถานะผู้นำโลกเพียงขั้วเดียว ขณะที่มหาอำนาจใหม่ที่มีศักยภาพทั้งด้านการพัฒนาและการรักษาเสถียรภาพโลกกำลังผงาดขึ้น อดีตมหาอำนาจอย่างสหรัฐกำลังเสื่อมถอยและสูญเสียการควบคุม นาริชกินระบุ พร้อมกับเน้นย้ำว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากระเบียบขั้วอำนาจเดียวที่ล้าสมัยไปสู่ระเบียบโลกใหม่ที่มีความยุติธรรมมากขึ้น ผู้อำนวยการ เอส วี อาร์ คาดการณ์ว่าในปีนี้จะเป็นปีแห่งความท้าทาย เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านสู่โลกหลายขั้วอำนาจมาพร้อมกับความเสี่ยงต่อเสถียรภาพ โดยเตือนว่าสถานการณ์จะขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะและความอดทนของผู้เล่นทั้งระดับภูมิภาคและระดับโลกค่ะ ไปต่อกันที่ฝากฝั่ง อี ยู กันบ้างค่ะ ที่ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศส และนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลส์ ซึ่งเป็นผู้นำของเยอรมนี พบกันที่กรุงปารีส ระบุว่าทรัมป์เป็นความท้าทายสำคัญ โดยเฉพาะคำขู่ขึ้นภาษีที่อาจฉุดเศรษฐกิจยูโรโซนลงถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ใน สอง ปี ตามการประเมินของธนาคารของกรีซ ขณะที่เยอรมนีอาจสูญเสียการส่งออกไปยังสหรัฐร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้า ซึ่งจะกระทบกับ จี ดี พี ถึงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ด้วยกัน ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ การถอนตัวจากข้อตกลงปารีสและ ดับเบิลยู เอช โอ ของทรัมป์ทำให้ความขัดแย้งลึกขึ้น ซึ่งโอซูลาฟอนเดอร์เลเยน ประธานของคณะกรรมาธิการยุโรปย้ำที่ดาวอสว่าโลกอยู่ในจุดเปลี่ยนหลายจุด และเรียกร้องการเพิ่มความร่วมมือระหว่างประเทศสำหรับความสนใจของทรัมป์ต่อกรีนแลนด์ สร้างความกังวลด้านบูรณภาพแห่งดินแดน ขณะที่มาครงผลักดันให้ทบทวนค่าใช้จ่ายทางทหาร หลังพบว่า สองในสาม ของงบประมาณป้องกันประเทศ ถูกจัดสรรให้กับบริษัทของสหรัฐ ฝรั่งเศสและเยอรมนีย้ำความจำเป็นในการสร้างยุโรปที่เป็นหนึ่งเดียว แข็งแกร่งและมีอำนาจอธิปไตย พร้อมกับตอบโต้มาตรการทางการค้าอย่างสมเหตุสมผลโดยโรเบิร์ต ฮาเบก รองนายกรัฐมนตรีเยอรมนี ประกาศว่าเราไม่จำเป็นต้องถูกกดดันค่ะ การขยับเคลื่อนไหวของทรัมป์ทำให้หลายคนต้องจับตาค่ะ หลังจากที่สื่ออิตาลีรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐต้องการถอนทหาร สองหมื่น นายออกจากยุโรป โดยสำนักข่าว เอ เอ็น เอส เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ รายงานอ้างอิงแหล่งข่าวทางการทูตในยุโรป ว่าทรัมป์มีแผนจะลดจำนวนทหารสหรัฐในยุโรปลงประมาณร้อยละยี่สิบหรือประมาณ สองหมื่น นาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทบทวนความมุ่งมั่นของวอชิงตันในการปกป้องยุโรป เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ในช่วงวาระดำรงตำแหน่งวาระแรกของทรัมป์ เขาประกาศว่าสหรัฐจะถอนทหาร หนึ่งหมื่นสองพัน นายออกจากเยอรมนี เพื่อตอบโต้ความล้มเหลวของเบอร์ลิน ในการบรรลุเป้าหมายการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของเนโตขณะเดียวกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีโจไบเดนระงับแผนการถอนทหารสหรัฐออกจากเยอรมนีอย่างเป็นทางการ ทำให้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา มีทหารสหรัฐจากสาขาต่างๆประมาณแสนนาย ประจำการอยู่ทั่วยุโรปค่ะ ไปต่อกันที่ทรัมป์กับ BRICS กันบ้างค่ะ หลังจากเข้ารับตำแหน่ง ทรัมป์เองก็ยืนยันความพร้อมที่จะเรียกเก็บภาษีการค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ BRICS หากพวกเขาไม่ละทิ้งแผนการสร้างสกุลเงินทางเลือกของแทนดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจากข้อมูลการค้าของสำนักงานสำมะโนประชากรของประเทศ ระบุว่า BRICS คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าของสหรัฐมากกว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่วอชิงตันต้องซื้อสินค้าจาก BRICS แต่ละชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศสมาชิกและชาติพันธมิตร ก็คือบราซิลที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีเหล็กกึ่งสำเร็จรูป น้ำมันดิบ เยื่อไม้เคมีซัลเฟต และเหล็กดิบ รัสเซียเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีแพลตินัม ซึ่งกระทรวงมหาดไทยสหรัฐจัดให้เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ สินค้าแร่ธาตุที่สำคัญและจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์และการแพทย์อินเดีย แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ มียาบรรจุหีบห่อ น้ำมันกลั่น และเพชรสำหรับอุตสาหกรรมไมโครอิเล็กทรอนิกส์และการแพทย์ จีน สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ มียา แบตเตอรี่ลิเธียม คอมพิวเตอร์ และระบบส่งสัญญาณสื่อ แอฟริกาใต้ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ มีแพลตินัม เฟอโรอลลอย เพชร และแร่ไทเทเนียม สำหรับอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ เคมี อากาศยาน และอวกาศ ไปต่อกันที่ชาติพันธมิตรอย่างอิหร่านค่ะ อยู่ที่เกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม อียิปต์อยู่ที่ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีปุ๋ยไนโตรเจน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เกือบ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีอลูมิเนียมดิบ ซึ่งจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์และอวกาศ น้ำมันกลั่น ซีเมนต์ และไฮโดรคาร์บอนแบบวงแหวนสำหรับอุตสาหกรรมน้ำมันค่ะ ปิดท้ายกันที่อีกความเคลื่อนไหวของทรัมป์ค่ะ หลังจากที่ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารหรือ Executive Order ฉบับประวัติศาสตร์ เสริมสร้างความเป็นผู้นำของอเมริกา ในด้านเทคโนโลยีการเงินดิจิทัล เพื่อเดินหน้าผลักดันสินทรัพย์ดิจิทัลสู่กระแสหลัก พร้อมสั่งห้ามการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า ซี บี ดี ซี อย่างเด็ดขาด สาระสำคัญของคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับนี้ มุ่งสนับสนุนการเติบโตและการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างมีความรับผิดชอบ โดยเฉพาะบิตคอยน์และเครือข่ายบล็อกเชนแบบเปิด รับรองสิทธิ์ของประชาชนในการเข้าถึงและใช้งาน โดยไม่ถูกแทรกแซง ทั้งการพัฒนาซอฟต์แวร์ การดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยตัวเอง และการมีส่วนร่วมในการขุดหรือตรวจสอบธุรกรรม เดวิดแซกซึ่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ และคริปโตเคอเรนซีของทำเนียบขาว กล่าวระหว่างพิธีลงนามในห้องทำงานรูปไข่ว่า นี่คือการประกาศนโยบายที่จะทำให้สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางระดับโลกด้าน เอ ไอ และก้าวขึ้นเป็นผู้นำในเทคโนโลยีนี้ด้านประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวเสริมว่านี่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศคำสั่งดังกล่าวยังกำหนดให้จัดตั้งคณะทำงานของประธานาธิบดีด้านตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล โดยมีแซกเป็นประธานค่ะ ประกอบด้วยผู้แทนระดับสูงจากกระทรวงการคลัง สำนักงานอัยการสูงสุด และหน่วยงานกำกับดูแลสำคัญ อย่าง เอส อี ซี และ ซี เอฟ ที ซี มีกำหนดเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในการเสนอกรอบกฎหมายและกฎระเบียบที่ชัดเจน รวมถึงศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งคลังสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งชาติค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ